วันนี้เรามากิน มันเทศต้มกันนะครับ ลูกเล็กๆพอคำนะครับ นี่ครับ อืมร้อน ออกจากเตาถ่านใหม่ๆเลย ร้อนมาก เดี๋ยวเราทำ มันเชื่อมกัน เดี๋ยวตอนนี้เรากินแบบต้ม ต้มเฉยๆ ต้มใส่เกลือใส่น้ำตาลเฉยๆก็อร่อยนะครับ อร่อย นี่ครับเพื่อนๆ นี่เรามา ต้มมันนะครับ มันเทศ ลูกเล็กๆกำลังน่ากินนะครับ ร้อนๆ ต้มจากเตาถ่าน นี่ครับ น่ากินไหม เดี๋ยวเรา เอาช้อนก่อน หยิบช้อนก่อน เดี๋ยวเราตัก ตัก ตักมากินก่อนโอ้น่ากินมาก นี่มันเทศต้มเปื่อยเลยครับ มีสีส้ม สีเหลือง นี่ โอ้ย ร่วง นี่ครับ ใคร เห็นแล้ว น่ากินมาก ต้มกำลังเปื่อยเลย ดูครับเนี่ย ต้มน่ากินมาก มันเทศลูกเล็กพอคำเลย เดี๋ยว เย็นนี้จะบวช บวชเชื่อม เอาไปเชื่อม อืมนี่เรากินเนี่ย นี่ครับ จะตักมากิน อันนี้ต้มแบบ ใส่ เกลือ นิดหนึ่ง ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ รสชาติกำลังอร่อยเลย นี่ครับ รสชาติกำลังอร่อยเลย